สุดยอด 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 เด็กนี้เต้นเต้น อ่ะสุดยอด อ่ะสุดยอด สุดยอด
โอ้โอ้ น้ำลายเต็มยังอ่ะ
เต็ม สุดยอด
นี่เป็นจราจรหรือเปล่า
เวลาเวลาไปไหนแขวนในคอต้องการคนช่วยเหลือกระเป๋าพวกอีกปุ๊บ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 
<laughs> เออเวลาหาคุณแม่หาคุณพ่อไม่เจอเป่าเลยนะ
อืม
เก่งแล้วนี่โอ
พ่อ้ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ พ่อชื่ออะไรคะ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ ฮะ ฮะ
ชื่ออะไรคะ
คุณพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรคุณแม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร ไม่เอาออกก่อนออกก่อนพูด เป่าก่อนแล้วกัน
พ่อเห็นน้ำลายย้อยแล้วลูก <laughs> ย้อย
ย้อย โอ้โห โอ้โหยิ่งเป่ายิ่งแรงแล้ว
พ่อเป่าเหรอ